พลังวิเศษไม่ได้มาจากการแสวงหา แต่มันคือพรสวรรค์ติดตัวตั้งหากบุก
ไป
City Number 4 กันครับ นี่คือน้อง asi น้อย
เด็ก
ผู้มีพลังวิเศษติดตัวดูกันครับ
ไป
ว่าน้องจะมีพลังวิเศษอะไรกันบ้างตัวแรกสามารถเดินทางข้ามเวลาได้แค่หย่อนตัวลงกระเป๋าพร้อมวาร์ปไปได้ทุกที่ตัวเนี้ยคือผู้ส่งสารที่สามารถบินได้ก็ต้องแปลกใจบินได้จะขี่ห่านทำไมครับ
น้อง น้อง แค่ ก็ น้อง แต่ บิน
เอ๊ะหรือเป็ดน้องตัวเนี้ยเกิดมาจากการโคลนนิ่งทำให้น้องเกิดการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมครับ เอ๊ะ แล้วพลังวิเศษคืออะไร แล้วเบนชอบตัวนี้ตาน้องสวยมากๆเลยครับมีความสามารถเรื่องความจำเป็นเลิศและความมั่งคั่งครับ
ดวง น้อง
ชอบสีผิวตัวนี้มากนี่คือนักสำรวจทะเลลึกเพื่อนกระต่ายคู่ใจ
นี่ มี
และน้องยังสามารถหายใจใต้น้ำได้ เหมือนปลาเลยครับอีน่ารัก แล้วน้องที่ขี่มอไซค์ตัวเนี้ย พลังของเขาคือสามารถโคลนนิ่งตัวเอง
สับ
เป็นใครก็ได้ ดั่งใจต้องการ ทุกคนดูแล้วงงไหมครับ แล้วน้องตัวเนี้ยเขาสามารถสื่อสารกับสัตว์ได้ทุกชนิดเลยครับแปลกใจเลยครับ
ไม่แปลก
ที่น้องจะเป็นคนคุมฟาร์มนี้เบนชอบที่สุดเลยครับ
ตัว
น้องคือตัวแทนแห่งความโชคดีเกตได้จากมงกุฎมีความหมายดีๆ
สัง
ซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยพลังวิเศษของตัวนี้สามารถทะลุผ่านกำแพงได้
พลัง สับ
ทุกคนว่ามันเกี่ยวกับกล้วยไหมครับ มีหม้ออยู่บนหัวอีกใครไม่งงเบนงง ตัวสุดท้ายแล้วนะ น้องคือผู้ควบคุมแสงแดดน่าล่ะ
ไม่
ดอกทานตะวันนี่เบ่งบานมาเชียว โดนน้องตัวไหนตกกันบ้างครับ ส่วนตัวเบนนั้นโดนน้องตกหลายตัวเลยครับ ของจริงน่ารักกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับทุกคนไปยกบล็อกกัน
ไป